สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัว เราจะมาทำแซนด์วิช ไข่มะเขือเทศ ชีสนะคะ นี่ก็คือไข่สองฟองนะคะ นี่ก็คือมะเขือเทศของเรา นี่ก็คือขนมปังนะคะ แล้วนี่ก็คือครีมชีส ส่วนผสมเราก็มี มีเกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ย่าจะพาไปนะคะ คือขนมปังเราก็ใช้ อันนี้ลูกเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ใหญ่นะคะ เราก็เจาะไส้ ถ้าเราชอบครีมชีสเราก็ใส่ข้างในไปเลยนะคะ ที่แม่ย่า นี่คือครีมชีสนะคะ นี่ค่ะ เราเจาะเข้าไปข้างใน ให้มันเป็น ให้มันเป็นรูไปข้างในนะคะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยเราไม่ต้องตัดให้มันเปิดนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำไส้เสร็จเราก็จะใส่ไส้เข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายค่ะ สำหรับให้ถ้ามีลูกเล็กไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ทำอาหารให้ลูกใส่กระติกนะคะ มันไม่ต้องยุ่งยาก แล้วก็เป็นมันมีสารอาหาร มันมีโปรตีนด้วยเนาะ แล้วก็วิตามินด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้คือแม่ย่า นี่คือแม่ย่าตีไข่แล้วนะคะ ตีไข่ใส่พริกไทยดำกับเกลือนะคะ นี่ก็คือมะเขือเทศครึ่งซีกนะคะ ครึ่งลูกค่ะ แล้วก็มีหัวหอมครึ่งหัวนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะพาไปทำนะคะ โอเคค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ นี่ค่ะ ลองทำดูค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะทำให้ดูนะคะ เพราะว่าคลิปแม่คลิปถ้าทำคลิปยาวไปมันจะตัดนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่สองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ